รถยนต์หลายสิบคันมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนหลังจากข้อตกลงหยุดยิงมีผลบังคับใช้เมื่อเวลา สี่นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นนะครับ เบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลออกมาประกาศบรรลุข้อตกลงฉบับนี้หลังจากสมาชิกคณะรัฐมนตรีสงครามได้จัดการประชุมร่วมกัน
נגיב בעוצמה. אז למה לעשות הפסקת אש עכשיו? יש שלוש סיבות עיקריות. סיבה ראשונה, התמקדות באיום האיראני, ולא ארחיב על כך. סיבה שנייה, רענון כוחות וחידוש מלאים. ואני אומר לכם בגלוי, כי זה לא סוד. היו עיכובים, עיכובים גדולים באספקת נשק וחימושים, והעיכוב הזה עומד להשתחרר בקרוב.
ประชาชนในหลายพื้นที่ออกมารวมตัวกันบนท้องถนนท่ามกลางบรรยากาศการเฉลิมฉลองหลังจากทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงหยุดยิง
الحمد لله يا حبيبي، مبسوطة لك شوف إن رجعنا على وطننا وعلى بلدنا وعلى أرضنا. نحن كثير مبسوطين وإلنا الفخر نرجع على بلادنا.
ขณะที่การใช้ชีวิตของประชาชนในกรุงเบรุตเมืองหลวงของเลบานอนกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับบนท้องถนนก็จะมีประชาชนออกมาโบกธงของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ท่ามกลางเสียงแตรรถยนต์ที่เฉลิมฉลองไปด้วย
Israel and Lebanon's Hezbollah have agreed to a ceasefire in a major move to end hostilities in the Middle East.
การบรรลุข้อตกลงหยุด ยิงในครั้งนี้ได้รับความสนใจเป็นวงกว้างไปทั่วโลกครับสะท้อนให้เห็นได้จากการรายงานข่าว
国际方面来关注黎以局势。当地时间二十六号，以色列安全内阁举行会议。
ของสื่อหลายสำนักในเอเชียแปซิฟิกนะครับคุณผู้ชม
以色列总理办公室表示，以色列安全内阁当晚批准了。
เรามาเจาะไปที่ข้อมูลของข้อตกลงหยุดยิงฉบับนี้กันสักหน่อยนะครับข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มเฮซบอลเลาะห์มีผลบังคับใช้ หกสิบ วันตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นหรือ เก้านาฬิกาตามเวลาในไทยครับโดยอิสราเอลจะต้องถอนกำลังพลออกจากพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนกลับเข้ามาในอิสราเอลและกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ก็จะต้องถอนกำลังมาอยู่ทางตอนเหนือของแม่น้ำลิตานีนะครับส่วนกองทัพเลบานอนก็จะเคลื่อนกำลังพลประมาณ ห้าพัน นายลงไปประจำการในพื้นที่บริเวณสีแดงตรงนี้เพื่อสร้างหลักประกันความปลอดภัยว่าพื้นที่บริเวณนี้จะปราศจากการใช้อาวุธและการห้ำหั่นกันทางการทหารครับโดยกองกำลังรักษาสันติภาพของสหประชาชาติในเลบานอนหรือยูนิฟิลฝรั่งเศสและสหรัฐก็จะทำหน้าที่ในการสังเกตการณ์การบังคับใช้ข้อตกลงหยุดยิงของทั้งสองฝ่ายนะครับจากนั้นชาวอิสราเอลและชาวเลบานอนก็จะทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาหลังจากการปะทะกันตลอดระยะเวลากว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาทำให้ประชาชนต้องอพยพออกจากพื้นที่ หลายคนเสียชีวิตไปนะครับการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในครั้งนี้มันมีพื้นฐานมาจากมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นกลไกยุติสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มเฮซบอลเลาะห์เมื่อปี สองพันหก ครับ มตินี้กำหนดให้พื้นที่ทางตอนใต้ของแม่น้ำลิตานีเนี่ยปลอดจากการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์เปิดทางให้ทหารเลบานอน กับกองกำลังยูนิฟิลเข้ามาประจำการนะครับแต่คุณผู้ชมครับตลอด สิบแปด ปีที่ผ่านมาทั้งสองฝ่ายก็โทษกันไปมาถึงการละเมิดข้อมตินี้จนขัดขวางการบังคับใช้มติ หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง ในพื้นที่บริเวณนี้อย่างเต็มรูปแบบนั่นเองนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มเฮซบอลเลาะห์และภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงฉบับนี้อิสราเอลบอกว่าขอสงวนสิทธิ์ตอบโต้ทางการทหารถ้ากลุ่มเฮซบอลเลาะห์แสดงพฤติกรรมเข้าข่ายละเมิดข้อตกลงฉบับนี้มีอะไรบ้างเช่นตั้งแต่การสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางการทหารบริเวณพรมแดนที่ติดกับอิสราเอลการยิงจรวดยิงขีปนาวุธการขุดอุโมงค์ใต้ดินไปจนถึงการเคลื่อนย้ายรถบรรทุกจรวดด้วยครับด้านโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก็ออกมาระบุว่าข้อตกลงฉบับนี้ถูกออกแบบมาเพื่อปูทางไปสู่การหยุดยิงอย่างถาวรครับ
The fighting across the Lebanese-Israeli border will end, will end. This is designed to be a permanent cessation of hostilities.
ด้านเอมานูเอล มาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับให้เหตุผลว่าข้อตกลงหยุดยิงฉบับนี้เป็นการเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่
Ce cessez-le-feu marque un moment important aussi pour Israël. Il permettra aux habitants du Nord de retrouver leur foyer et il permettra d'assurer un cadre stable avec un mécanisme de suivi et de supervision pour permettre aussi la sécurité des Israéliennes et des Israéliens.
ตัวแปรสำคัญในการหยุดยิงก็คือขีดความสามารถของกองทัพเลบานอนเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มเฮซบอลเลาะห์ใช้พื้นที่ในการโจมตีอิสราเอลนะครับก่อนหน้านี้กองทัพเลบานอนก็ยอมรับว่าขาดเงินทุนกำลังพลและอาวุธในการต่อกรกับกลุ่มติดอาวุธแม้ว่านักวิเคราะห์จากชาติตะวันตกตกจะระบุว่าการโจมตีอย่างหนักตลอดสองเดือนที่ผ่านมาทำให้กลุ่มเฮซบอลเลาะห์อ่อนแอลงอย่างหนักด้วยครับอาจารย์มาโนชอารีผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองในภูมิภาคตะวันออกกลางถอดนัยยะของการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ในครั้งนี้ครับ
การที่โดนัลด์ทรัมป์กำลังจะมาเนี่ยนะครับมัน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 ไม่แน่นอน นะทางกลุ่ม ฮิสบุลลอฮ์เองนะฮะเลบานอนเองเนี่ยนะครับก็สูญเสียหนัก ถูกไหมฮะทางอิสราเอลเองเนี่ยนะครับถึงแม้จะสูญเสียน้อยกว่าแต่ก็เป็นการสูญเสียในระดับที่อิสราเอลไม่เคยเจอมาก่อนและไม่สามารถยอมรับได้ นะครับดังนั้นแล้วเนี่ย อิสราเอลเองเนี่ยนะฮะก็ไม่แน่ใจด้วยเช่นกันว่าถ้าโดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ยจะสนับสนุนอิสราเอล เหมือนที่เคยผ่านมาหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยด้วยความสูญเสียที่เกิดขึ้นด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล่อยหลอลงเรื่อยๆนะครับและยังไม่แน่ใจว่าถ้าโดนัลด์ทรัมป์มาจะสนับสนุนอาวุธเพิ่มนะครับเหมือนที่ผ่านมาไหมเนี่ยมันจึงเป็นแรงกดดันหนึ่งที่ทำให้ ทางอิสราเอลเองเนี่ยนะครับยอมที่จะเจรจาหยุดยิงกับกลุ่ม ฮิสบุลลอฮ์
ขณะที่ข้อตกลงหยุดยิงฉบับนี้ยังเต็มไปด้วยความเปราะบางอย่างมากนะครับเนื่องจากการเผชิญหน้าของทั้งสองฝ่ายอาจปะทุขึ้นมาอีกครั้งก็เป็นไปได้ครับ